วิธีการตั้งล็อก password 2ชั้นกันมิจฉาชีพโอนเงินนะครับ วิธีการนะครับให้เราเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ของเรานะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google Authenticator ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับใช้ตัวนี้ กดดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดมาเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะไม่เห็นเลขพวกนี้นะครับ เราจะเห็นแค่ตัวบวกตัวเดียวนะครับ อันนี้คือผมใส่ไปแล้วนะครับ โอเค ต่อมาครับ เราก็มาที่ CXM ของเราครับ แล้วมาที่โปรไฟล์ครับ พอมากดที่โปรไฟล์นะครับ เราก็จะมาตรงนี้ครับ การรับรองความถูกต้อง2ชั้นนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ2ขั้นตอน เข้ามาเสร็จครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ เปิดการใช้งานนะครับ กดเปิด เข้ามาเสร็จเราจะเจอ QR code กับตัวเลขนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวเลขค้างไว้นะครับ มันจะทำการ Copy นะครับ แล้วเราก็ไปวางไว้ที่นี่ครับ กดบวกนะครับ กดป้อนเป็นการตั้งค่านะครับ กดพิมพ์เป็น CXM นะครับ แล้วก็รหัสของคุณวาง เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรากดเพิ่ม มายังมาแล้วนี่ครับ CXM เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนทุกๆ30 วินาทีนะครับ ให้เรากด2ทีนะครับ Copy เห็นไหมนะครับ แล้วเราก็ไปวางก่อนที่เวลาจะหมดนะ มันจะเลื่อนตลอดนะเวลาวางแล้วกดเปิดใช้งาน เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เอง เวลาเราเข้าหน้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะถามหาตัวเนี้ยของเราครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนทุกๆ30 วิ เวลาเราจะ Copy นะครับ รอให้มันเป็นสีแดงๆแล้วก็เปลี่ยนก่อนนะครับ รอให้มันเต็มแท่งก่อนเนี่ยแดงๆเนี่ยรอก่อนนะครับจนมันเต็มปุ๊บเนี่ยเต็มแบบนี้เราค่อย Copy ไปนะครับ กดคัดลอกแล้วก็ไปวางแค่นั้นเองครับ วิธีการเข้านะครับ เราก็ออกก่อน
พอเราล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ ใส่ password เสร็จปุ๊บมันจะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ไป Copy ตัวเนี้ยของเราอะนะครับ มาวางนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวรอให้มันหมดกันนะเราก็กด Copy ไปปึ้งคัดลอกแล้ว แล้วก็มาวางครับ แล้วกดดำเนินการต่อ แค่นี้เราก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์เราได้แล้ว เป็นการล็อก2ชั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับทำทุกคนนะครับ สวัสดีครับ